ภทของการยกเลิกเนาะเมื่อลูกค้าจะเปลี่ยนหรือจะคืนอะไรก็แล้วแต่ หลายสาขาแจ้งมาว่าพี่โต้ยเนี่ยไม่มีรถไปรับเลย โทรหาหับหับก็ไม่ไปรับให้ เขาไม่ไปรับเพราะเราทำไม่ถูกต้องตามขั้นตอน เราต้องไปคีย์ในในขั้นตอน เอ่อในการยกเลิกสินค้าตัวเก่า แล้วก็สั่งสินค้าตัวใหม่นะคะ ในระบบ Hardline Hub Hub เขาถึงจะไปรับสินค้าตัวเก่าคืนให้นะคะ การที่จะโทรไปบอกฮับว่าฮับจ๋าไปรับสินค้าตัวเก่าคืนให้ด้วยนะเขาไม่รับให้นะ ทุกอย่างต้องไปตามระบบนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าแบบใครพูดอะไรเมื่อไหร่เกิดแบบว่า ไม่ได้ตรงตามที่มันควรจะเป็นผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปสองอาทิตย์เรื่องราวมันเปลี่ยนกันว่ามัน กลายเป็นเคสแบบว่าผิดพลาดขึ้นมาเป็นทุจริตขึ้นมาเดี๋ยวเป็นเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทุกอย่างมันอยู่ในระบบ นะคะ มาดูกันประเภทของการยกเลิกของเราเนี่ย การยกเลิกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสถานะของสินค้านั้นๆว่าเราจะยกเลิกได้ยังไงนะคะ เวลาที่เราจะยกเลิกเราก็เข้าไปในระบบ Hardline Hub นะคะ เราเข้าไปเมนูเจ็ด แล้วก็คีย์เลขที่สั่งซื้อเลขที่สั่งซื้อที่อยู่บนใบงานนะ บนใบงานมุมขวานั่นน่ะ คีย์เลขที่สั่งซื้อนะคะ แล้วก็ เราเข้าไปกดยกเลิกคำสั่งซื้อ นะคะ คือเออเขาเรียกว่าอะไรไอเดียมันก็คือแค่นี้เข้าเมนูเจ็ดคีย์เลขที่สั่งซื้อยกเลิกคำสั่งซื้อ แต่ว่า ในสามขั้นตอนนี้มันมีรายละเอียดอยู่ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันนะคะ ถ้าเกิดว่า status ของสินค้าเป็น confirm นะคะ เวลาที่เราจองสินค้าแล้ว confirm สินค้าแล้วนะคะ แล้วก็ออกเป็นใบงานแล้ว status ในระบบเนี่ยมันจะเป็น confirm เมื่อไหร่ที่ status เป็น confirm เนี่ยต้องยกเลิกทั้งบิล อันนี้กรณีกรณีที่เอ่อ status เป็น confirm แสดงว่าลูกค้าเพิ่งซื้อไม่นานนะคะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ข้ามวัน ยังไม่ถึงข้ามระบบในส่วนของ hub เนี่ยยังไม่ได้ทำงานอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังเป็น status confirm อยู่ อันนี้เราต้องยกเลิกทั้งบิลก่อนนะคะ เช่นลูกค้าซื้อในบิลนั้นนะจะอาจจะสองชิ้นสามชิ้น แต่ว่าต้องการยกเลิกแค่ชิ้นเดียว เราต้องคีย์ยกเลิกทั้งบิลก่อน แล้วถึงจะคีย์ขายตัวที่ลูกค้าต้องการใหม่นะคะ อันนี้กรณีที่ status เป็น confirm นะ ทีนี้มาดูถ้าเกิดว่า status นั้นน่ะไม่ใช่ confirm อาจจะเป็น confirm with D O pick ship หรือ complete อันนี้เราสามารถยกเลิกบางรายการได้ เพราะว่า status เหล่านี้แปลว่า hub ทำงานละ hub อาจจะเตรียมของแล้วนะคะ confirm with D O hub เตรียมของแล้ว pick เตรียมเอาของขึ้นรถแล้ว ship ก็คือไปส่งแล้ว complete ก็คือส่งสินค้าเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าอยู่ในกรณีเหล่านี้เนี่ยเราสามารถยกเลิกบางรายการได้นะคะ ทีนี้มาดูขั้นตอนกัน นะคะสำหรับ กรณีที่หนึ่งก่อน ถ้าเกิดว่าลูกค้าปฏิเสธการรับสินค้าเนื่องจากสินค้าบุบแตกเสียหายนะคะ ลูกค้าปฏิเสธได้จำได้ไหมพี่ต้นเคยบอกว่า เราต้องแจ้งลูกค้านะคะ พี ซี ตอนที่ขายต้องแจ้งลูกค้าว่าลูกค้าครับ เมื่อขนส่งมาส่งสินค้าแล้วเนี่ยเราต้องตรวจสอบสินค้าก่อนนะคะ ตรวจสอบสินค้าก่อนที่จะเซ็นรับ ถ้าเกิดว่าสินค้าเป็นไงบุบแตกเสียหาย มีร่องรอยนู่นนี่นั่น ลูกค้าไม่สบายใจลูกค้าไม่ต้องเซ็นรับนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเซ็นรับ hub ก็ต้องเอากลับไป ทีเนี้ยพอ hub เอากลับไปเนี้ยมันจะมาขั้นตอนตรงนี้ละนะคะ ก็คือว่า hub เอากลับไปทาง hub เขาก็ต้องทำเป็นรายการคืนสินค้านะคะ hub ก็ต้องทำรายการคืนสินค้าที่เมนูสิบสองเนาะเมนูสิบสอง hub เนี่ยก็จะคีย์ return by hub แล้วเขาก็ต้องแจ้งที่สาขา hub จะคีย์ return by hub นะ กรณีที่ลูกค้าไม่รับสินค้า return by hub แล้วแจ้งที่สาขาพอแจ้งที่สาขาแล้วเนี่ย สาขาก็จะเข้าไปดูมันจะขึ้นที่เมนูสิบสองรายการคืนสินค้าที่ลูกค้าปฏิเสธรับนะคะ แล้วก็ให้สาขายืนยันยกเลิกนะคะ ให้สาขายืนยันยกเลิกก็คือขั้นตอนอย่างนี้ hub เนี่ยเขาจะทำ return ก่อน hub จะทำ return by hub แล้วก็แจ้งมาที่สาขานะคะ สาขาจะไปดูในระบบ Hardline Hub ที่เมนู สิบสอง รายการคืนสินค้านะคะ พอคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นลูกค้าปฏิเสธการรับสินค้า แล้วก็ไปตรงที่เป็นรูปดินสอเนาะ แล้วก็คลิกเข้าไปตรงนั้นทำตามขั้นตอนในระบบ กรณีที่สองเนี่ยเมื่อยกเลิกลูกค้าต้องการยกเลิก เมื่อคำสั่งซื้อเป็น complete นะคะ complete แปลว่าส่งแล้วลูกค้าเซ็นรับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะเกิดปัญหาในตัวสินค้าหรืออะไรอย่างนี้เนาะแล้วลูกค้าต้องการเปลี่ยนหรือต้องการคืนนะคะ อันนี้เราสามารถยกเลิกเป็นรายตัวได้นะคะทำยังไงบ้างเราก็เข้าเมนูที่เจ็ด คีย์เลขที่สั่งซื้อแล้วก็กดค้นหานะคะ รายการที่จะรายการที่อยู่ในคำสั่งซื้อนั้นมันก็ขึ้นมาทั้งหมดเลยแล้วเราก็กดเลือกรายการที่ต้องการจะยกเลิกนะคะ นี่นะดูจากหน้าจอเนาะก็เป็นเอ่อ